ลิเวอร์พูลรุกคืบดีลมาร์ค เกฮี คริสตัล พาเลซพร้อมปล่อยมาร์ค เกฮี เซ็นเตอร์แบ็กวัย 25 ปีก่อนตลาดปิด 1 กันยายนนี้หากได้ราคาที่เหมาะสม หลังนักเตะเหลือสัญญาเพียงปีเดียวและยังไม่มีทีท่าที่จะต่อสัญญาครับ ประธานสโมสรสตีฟ พาริสชี้ว่าการปล่อยหมดสัญญาย้ายฟรีไม่ใช่ทางเลือก จึงต้องหาทางออกด้วยการต่อสัญญาหรือขายในทันที ก่อนหน้านี้พาเลซปฏิเสธข้อเสนอ 70 ล้านปอนด์จากสเปอร์ และ 65 ล้านปอนด์จากนิวคาสเซิลซึ่งให้ความสนใจตั้งแต่ซัมเมอร์ก่อน ฝั่งลิเวอร์พูลก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและเตรียมเจรจาอีกครั้งในสัปดาห์นี้ แต่ประเมินมูลค่าของเกฮีไว้ราว 30 ล้านปอนด์ตามสัญญาที่เหลือ และไม่พร้อมจ่ายเกินราคา นอกจากเกฮีครับ หงแดงยังเล็งเลโอนี่กองหลังดาวรุ่งวัย 18 ปีของปาม่า แต่ก็ต้องแข่งกับอินเตอร์มิลานเพื่อแย่งตัว